ไม่จะมาถ่ายลาสด
นะครับวันนี้หนูดาวครับ
โอ้
วันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอครับน้องดาว
อย่ามาถ่ายลาสด
อ๋อคลิปเดียวคลิปเดียว ลง YouTube ดังเลยนี่ นี่ครับดูการหั่นเนื้อของเขาครับ มีเมนูอะไรนำเสนอวันนี้
ไม่รู้
ทนหวยแทนเนาะกับการหั่นผม เห็นหั่นอยู่ครึ่งชั่วโมงเลย
มันต้องทำอย่างนี้ปะมันแข็ง
หั่นลายนั้นมันก็หั่นไม่ได้ตัวเนาะ
ไม่เราจะเอาแบบนี้แหมมันหั่นแบบอีกแบบนึงไม่ได้
จะทำเป็นสเต็กดิ
ลง YouTube อ่ะ
ไปถ่ายกายนู่น
ถ่ายอะไรกายมีอะไรให้ถ่ายมีดีเลย
โอ้ยบอบอ
เออไม่มีอะไรสู้ดาวไม่ได้
ไปถ่ายมันนู่น
ดาวเป็น สไตล์ YouTube
ให้กระป๋องแล้ว
เออก็เนี่ยรอทำกับข้าวเนี่ยมันหั่นหมูนานเนี่ยไม่เสร็จสักทีนี่ ถ่ายเต็มแล้วค่อยไปตัดต่อเอา เนาะ จะได้ ถ่ายเต็มเลยเงาๆฮะ
แข็งติเลย มาเต็ม แข็งติ
แล้วเบื้องซ้ายกันซ้ายด้วยเนี่ยเพราะเป็นไม่ได้กินง่ายเลยนี่
เดี๋ยว
ดูเนี่ยครับไหนดูซิมันเปิดอะไรอาจารย์ไหนสอน
ไม่ดีเราไปเดี๋ยวเราดูหนัง
เอาเตี๋ยนึกว่าดูทำตาม YouTube
อ้วนพอไหม มันจะเป็นเหมือนข้าวหน้าหมูไหม พอ
เนาะข้าวหน้าหมูทงคัตสึงี้แต่
พอไหม พออยู่ เขากะไม่ถูก
ได้ทั้งหมด4ชิ้น แล้วแยกใส่จานไว้ตัว
กะไม่ถูกอ่ะอ้วน
ไหนคลิปไหนที่เต็งดู
ไม่ได้ดูเขาทำเอง
อยากดูไหมมันมีตัวอย่างมั้ย
เขาทำเองมีอยู่
ใช่ไหม
ในนั้น
ไม่เจอ
ไม่เข้าไปดูในประวัติการดูตัว เขียน
บาการดูอยู่ตรงด้านขวาอยู่ตรงด้านขวา
ไม่ไม่ลง
อาจารย์ไหนสอนดูไว้หน่อยอาจารย์ไหน
นี่เจ
ไม่อันล่างไม่แหละไม่ติ
เนี่ย
เอือนนี่แหละ
เนี่ย
แต่ของเขามาคนละหมูเรามันหมูมัน
เขาเราไปสั่นคอบ่บัดนี้
ใช่ของเรานุ่มกว่าเขาอีก
อะไรนี้เนื้ออาจารย์อะไรสันคอไหม
ดูดิดูลายมันดิ
มันไม่ใช่สันคอต้นนั้น
ของอะไรไม่รู้ยายซื้อให้
มันจะแซ่บอยู่หรอกมีมัน
พอไหม
อันนี้มันเป็นหมู
ไม่รู้ไหม
ทำไมหมูมันเป็นชิ้นอย่างนั้นวะ
เนื้อคอหมูด้วยนี่
ของเขามันคนละแบบของเรามันอย่างดี
อันนี้เป็น เนื้อสันคอมันจะไม่มีมันแทรกดิ
โอ้กลายเป็นอะไรดีกัน
ลองเปิดพัดลมที่มันจะ
เพราะมันเป็นปุ๊อย่างนี้ดูดิ
ของมันไม่ของจ๋ามีแต่มันอย่างดีเลย
เป็นแซ่บ
อย่างดียังไงเขาต้องเป็นเนื้อล้วนตัวเนาะถึงจะอย่างดี มีมันสายอ้วนตัวนี้ ใช่ไหมดาว
อย่างนี้ก็พอ
อาจารย์ไหนของเมื่อกี้ จะได้30 นาทีเนี่ยเสร็จไหมนี่ใน30 นาทีเนี่ย กล้องพี่ถ่ายได้30 นาทีนี่
ก็ถ่ายไกลอยู่นะ
เอาถ่ายไกลไกลไม่ได้ทำกับข้าวไหม ถ่ายวิธีการทำ ว่ามันเหนือชั้นแค่ไหน ครัวหนูดาว นะบ้านทุ่มเป็นคนบ้านทุ่มเตี๋ย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนบ้านแล้ว
เป็นคนบ้านทุ่มแล้วเตี๋ย บ้านทุ่มขอนแก่นครับ นี่วิธีการหมักครับผม ไม่รอน้ำออกเนี่ย รักษาแต่กำแพงบ้านด้วย
ก็ใส่ไม่โดน
การปรุงมีอะไรอธิบายหน่อย อธิบายไหม
อะไรเลย
ใส่กินอะไรใส่ไป กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งหมา นี่ใส่หลายแซ่บหลายครับผงชูรส ใส่เข้าไปครับ อ๋อเขานับเป็นวินะครับ เทหนึ่งสองสามยี่
เห็นไหม
ใช่
กินน้ำหน่อย
โอ้มีการป้อนน้ำด้วยโอ้อะไรจะขนาดนั้น
โอ้
ยาเส้น
ว่ามันจะไปอวดผู้ปะมันจะไปอวดเพื่อนจังหวะป้อนน้ำนี่อิหลี ใช่ไหม ตัดไปอวดเพื่อน
ทำไมมันเอาเกลือมาใส่ด้วยเหรอ
ใส่หลายแสบหลายครับ ผงนัว
ในนั้นมันมีอะไรพริกไทยอยู่ไหนวะขวด
พริกไทยพริกไทยตามหาพริกไทยครับพริกไทยใคร
แดง หาให้หน่อยจ๋าเขาซื้อมาให้จ๋าวันนั้นแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ไหน
พริกไทย ที่บ้านพี่มีหลายขวดอยู่
ขวดแดงๆขวด ไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
เอาแล้ววันนั้นกูใช้อยู่เลยเหรอ คนไหนใหม่
นี่ครับ
เออว่าเออเพิ่ง
เยอะสิ
ความวุ่นวายของการทำข้าว
ซื้อมา
ใช่ไหมสกาย
เนี่ย
เดินรอบบ้านแล้วนี่เช็ดหมูจานเดียว นี่ดู เจอยังพี่ใครอ่ะ ไม่เจอไปเอาครัวบ้านนู้นไปครัวบ้านพี่อ่ะ
โอ้ กาย เริ่มมาเยอะก็เอาวางไว้ให้ตัวเองมันมีสองขวดใช่ไหมสองยี่ห้อยี่ห้อนี้9 บาทยี่ห้อหนึ่ง30 บาทว่าจะเลือกเอาอะไร เออ
เจ้าจะไปใส่ ฮะ เจ้าจะไปใส่
เล่นบาสเพิ่งมา นี่รองเท้าไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย
ใส่ซอสหน่อย หยอดซอสให้หน่อยซอสส้มส้ม
ทั้งๆที่ใส่เองได้
ส้ม
<laughs> สกายทั้งๆที่หยิบใส่เองได้ดิ
อะไรสีส้ม
ซอสขวดส้มหยอดใส่นิดนึงลอง
ผาสมก็ผาสมนะ
ฝาส้มหน่อยขวดสีขวดมันขวดใส
นิดเดียว ใส่หมูสิ
เอาก็วางไว้นั่นก่อนแล้วก็ใส่นี่แล้วก็คลุกแล้วก็คลุกแล้วโยนทิ้ง
หยอดลงอีกหน่อยนิดหน่อย มันก็เป็นแล้วไง
กระแทกนะเออชอบกระแทกนะ
พอละ
โอ้ย
มันไม่ต้องใส่น้ำตาล
ใส่หลายก็กูใส่หลายอยู่
ถึงไหนแล้ว
กลิ่นเค็มมากเลย
ทำน้ำจิ้มรอตัว
เออ นี่นะครับมาดูหมูกัน
เอามะนาวให้หน่อยในตู้เย็น
มะนาวในตู้เย็นครับผม
มะนาวในตู้เย็น เขาหั่นไว้แล้วด้วยไม่ใช่มะนาวลูกเดียวอยู่ข้างๆตู้ ข้างๆเออทางนั่นแหละทางที่มือขวาจับอ่ะ ชั้นสองอะนะ
นี่คือการทำอาหารแบบไม่มี
เอออันนั้นด้วยหอมหอมต้นหอมผักชี
ขอหอมหน่อยตัว
ชั้นล่างสุด
ขอหอมหน่อยตัว ครึ่งชั่วโมงนี่เสร็จป่ะนี่ ให้เรา
เสร็จอยู่มั้ง
มาดูการทำน้ำจิ้มครับ
พริกเจียวมันต้องใส่ข้าวคั่วนะวะน้ำจิ้มเจียวไหม
ไม่ต้องใส่ใส่แล้วมันจะเป็นเหมือนลาบไหม ถ้าใส่มันจะดูดน้ำออกไหมมันจะจิ้มไม่ได้ไหม เข้าใจไหม
แต่ว่าใส่นิดเดียวก็จะ
ใส่ข้าวคั่วนะมันจะดูดน้ำออกมันจะดูดน้ำปลาน้ำอะไรบอกมันจะแห้งไปเลย เอานี่ เอานี่ การทำน้ำจิ้ม
ไม่ใช่
ศิลปะการบีบ ครัวบ้านๆ ไม่ต้องตวงถ้าจะบีบแบบนั้นนะ <laughs> ไม่ต้องช้อนรอง
เอาเป็นวิธี ออกมาทำใช่ไหม
ไฟมันคือสลัว
หลอดพุทธไม่ติดเดียเปิดหลอดพุทธน้ำเนี่ยสกาย ยังแจ่ง แล้วมันถึงไม่มืด ป่านยุทธงเลย เออ นี่การทำน้ำจิ้มครับ ดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม น่ากินมาก
เอาหน้าทำอะไรกัน
ใบประกันแอร์อยู่ไหนวะโอ้
เดี๋ยว
น้าตีแดงแล้วเจีย
แม่
มันมือวะเปิดอ่ะ
บ่
เปิดบ่มีสิทธิ์เปิด
เปิด
บ่มันเห็ดประหยัดไฟได้อยู่จัดวะ เดี๋ยว
เปิดมื้อละ4 ชั่วโมง
ให้จ๋าไม่อยู่ เดี๋ยวปากกากันมาวันนี้เห็ดเขาประหยัดเห็ดเหมือนเฮียนเลย
แสดงว่าสิอยู่เทิงเรือนล่ะ
โอ้โคตรเปลืองอ่ะ
แต่มันร้อน
แต่ถ้ามันได้เย็นแล้วก็คือยาวๆเลยเดี๋ยว
แม่น
แต่มันต้องห้ามปิด
ปิดก็ร้อนเลย
ถ้าปิดก็คือกว่าเครื่องที่ร้านไม่ก็คือเหมือนหลายอ่ะ เปิดแอร์รอบหนึ่งหมดเป็นร้อยอ่ะ
ยามคอมพิวเตอร์มันก็อยู่เทิงเรือนเลย
ฮะ
คอมพิวเตอร์มันน่ะ
เออมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
มันเอาไว้หลังห้องบ่ได้
ค่อยระหว่างค่อยอย่างเราอยู่ข้างนอกมันมา
แม่น
เองต้นหอมไม่มีอีกตี
อยู่แค่นั้นเลย
อยู่
หอมเด้หอมอันที่มันเป็นแท่งแหลมๆอ่ะ
มาเดินมาหอมหอมไหมมัน
บ่
อยากหอม
อันเป็นแท่งแหมอันที่มันเป็นอันนั้นอ่ะ
หอมไหม
ไปดูเอาไปดูเอา
แหลมๆอ่ะ
ป้าถ่ายรูปขึ้นกล้องหน่อยวะหนูดาวเนี่ย
หอมไหม
ป้าถ่ายรูปขึ้นกล้องเนี่ย โอ้คนจะดังแล้วนี่
กล้องยังไม่อาบน้ำอยู่
ขนาดน้ำไม่อาบยังน่ารักขนาดนี้ดูคิดดู
เออ
ถ้าแต่งหน้าจะขนาดไหน เห็นไหมมันคือ
กายมันจะมักติเนาะ
โอ้
อ๋อได้ข่าวว่าจีบเขาไม่ใช่ดิ
มันเดือดจีบเราด้วย
ร้านไหนร้านไหนร้านไหนก่อนชื่อร้านที่ไปครั้งแรก
อะไรจริงเนาะ
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรเจ๊งแล้วอ่ะ
ถามไปสัมภาษณ์
ทำบ้านไหนทุกวันครั้งแรกที่ไหน
โห นี่ด่ามันเลย
นี่เขินเขิน
บอกมันต่อกัน
นี่ฉายเรื่องนี้ต้องฉาย ร้านอะไรนะหลังมออ่ะ ใช่ไหม
ถามมันนุ่น
ชิวบาชิวบา
ชิวบาอ๋อ เจ้าของร้านชื่ออะไรกันวะ พี่รู้จักเพื่อนอยู่ดิ
คบกับหนูไหม
ฮะ เฮ้ยขนาดนั้นเลยดิดาว คบกับหนูไหมดิถามเขาอ่ะ เราเป็นผู้หญิงเราไม่ได้ดิ
แล้วมันเหมือนผิดกันนะวันเนาะเขาก็เลยตัดบทด้วยการคบกันไป
โอ้ทะเลาะกันแล้วก็เลยแบบไม่
ไม่เชิงทะเลาะ
บอกกำลังคุยกันกำลังได้ที่เหรอ
มันก็เป็นคนมาบอกแล้วว่าแท็กหน้าเฟซได้ไหมเนาะแล้วก็บอกว่าแล้วก็เปลี่ยนเรื่อง
คบกันเลยไม่ลาเดี๋ยว
แล้วมันเหมือนมันนอยไหม
เออ
ก็เลยตัดบทด้วย
แท็กอ๋ออ๋อถ่ายรูปแล้วแล้วก็แท็กหน้าเฟซได้ไหมเดี๋ยว
ไม่เคยถ่ายรูปกันนี่ใช่ไหมยังไม่ได้คบ
ไม่ถ่ายแท็กข้อความเฉย แท็กโพสต์ไหม
อ๋อแท็กโค้ดว่าไงโค้ดว่าไงก่อน
เพื่อน แชร์เอาแชร์เอา
ดี ใช้ใช้ใช้
แต่ไม่เราดู
ให้ลงช่องไหนเนี่ยรูปคลิปนี้ ลงช่องสกายไหม
อู้คนเบิ่งเนาะ
ไปหามันก็
ช่องพี่ดิคน400กว่าแล้วดิ มันไม่ใช่ความลับเลยถ้าเกิดคน400กว่าคนรู้
ตัดต่อตั้งแต่แบบ
ก็ตัดในโทรศัพท์เนี่ยเยอะแยะไป กดแก้ไขเลย
การจะอุ่นนะ มันถ่วงไม่อยู่
มีขาตั้งใหญ่อยู่ดาว ข้ออ้าง
หายไปไหน
มันถ่วงไม่อยู่
แล้ว
ถ่วงไม่
มันยากอยู่แล้วเลย
มันเผื่อมันเอ็นลงเหรอ
ก็อยากให้มันเอียงสิก็อย่าเอาขึ้นสูง นี่ครับคุณครูดาวครับวันนี้ โอ้ก็รอให้มันสุกก่อนหน่อยมัน
ไม่เกลี่ยมันไม่สวย ยกจัดเอาลงอีกจัดที่เอาลงอีก
กระทะมันเล็กไปพี่ว่ะ โอ้จะขวางใส่หมูหลายเลย
โอ้ย
นี่ครับคุณครูดาวครับวันนี้คุณครูดาวสอนทำอาหาร
เอ็งมาโชว์เทพดิแบบเอามือลงไปจับน้ำมันเหมือนในอันนั้น
เออ
อืม โชว์วิชา แก้วน้ำเต็มไหมเนี่ย
เออรู้จริงนะ
แก้วน้ำทำไมเกียนเพื่อเอาข้าวเหนียวไปกิน
ไม่รู้หรอกพี่ยังไม่เข้าบ้านพี่ไปเล่นบาสเพิ่งมา
กับไอ้อ้วนๆพวกไอ้อ้วนๆน่ะสิ
เออบาสแรงโคตรดีพี่สู้ไม่ได้ไหม
มาขี่รถไปโยนบาสเสร็จพวกกาวเนาะกับรถลม
จักเหลียว ไปทำอะไรเขา
หมดเครื่อง
เดี๋ยวต้องแจ้งลูกพิจิกดีไหม
เออ
ปิดจอเลย
แอคฮอไทยวะ
ฮะ
แอคฮอไทยวะ
เออพี่เองพี่
เออ เออ
กับลูก ไอ้กับบอกจำก็เดี๋ยว สู้เขาไม่ได้ว่ะเขาแห้งดีแล้วเขาได้หน่อย
ไม่ได้ถึง
แล้วจะไปทำอะไรมันมาขี่รถไปเฉยๆ ไม่ได้ไปกับกายเพราะไปกับพี่ฟ้าขี่ไปสองคนนี่
เขาก็อยากรู้จักไปอันล่ะ
ไม่มดก็ขับมดก็ไป
ไม่เที่ยวจวกหมดเลย ทิ้งไหม เวลาสุดขายของตัวดาว
บัว
ขายสาหร่ายไหม ถึงไหนเราสาหร่าย ล้มเลิกกิจการแล้วจิ
โอ้ทำ
แล้วมาโพส
ว่าแต่มีคนสั่ง
ทำไลน์แอดใหม่มาเดี๋ยวพี่ทำให้มาไลน์โอเอไหม
ว่าจะมีคนสั่ง
ให้พี่ทำให้ไหม
ทำอะไร
ทำไลน์โอเอแบบเหมือนแบบ สั่งได้ทั่วประเทศงี้ไหม
โอ้สาหร่ายมันไม่ค่อยมีเราตัวแทนเยอะแยะ
อ๋อ
คนขายเยอะเลย
ก็ใช่ไงก็เพราะมันเยอะไงเราต้องเลยชนะให้เขาได้ถ้าเราเป็นอันดับหนึ่งเราก็ขายได้เนี่ย คนขายเยอะก็ยิเท่าขายดิสนะคนขายหลาย
แล้วเป็นเขากินแล้วสู
เราชื่อเล่นเขาคือเปิดสาขาถึงทุกมือกันเนาะเรามีหลายสาขา
เราขายอยู่แต่ว่าไม่ได้ขายตามเฟซแล้วแบบมีคนสั่งก็ขาย
ใครยังมาสั่งกัน ยอดเดือนหนึ่งกี่เดือนหนึ่ง
ไปซื้ออยู่บ้านยายบาทมันเยอะแยะเราจะลง
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งกี่แสน
ถึงพันบ่ก่อนนะคะ
บอดผัด
พันหอ พันบาทเดียว นะพันกล่องเดียว เขาสั่งพันกล่องสิหรือว่า1,000 บาท
พันไม่ถึง1,000 บาทนี่แหละ
โธ่
แต่1,000 บาทไม่ถึง
ลุงลุงลุงลิงถ้างั้น เปลี่ยนมาขายหวยดีกว่างั้น
บัวมีแต่จะหนีเหรอ ลูกค้าซื้อแล้วก็หนีเลย
ถูกปุ๊บหนีเลยดิ
หนี
บล็อกเบอร์บล็อกเบอร์เปลี่ยน
เย่เจ้าพ่อบาคาร่าเนี่ย
เดี๋ยวให้สกายแลบทำเว็บบาคาร่าดีกว่าสกาย
บอยจะทำ
โอ้เขาถูกไอ้มีเงินจ่าย
เออ
เอ้ยมันมีบอทบาคาร่าเดี๋ยวเห็นบ่
วิเขาก็เฮ็ดอันตั้งวัดให้มันอันให้เขากินให้กินแต่เขาตัวเนาะเออ
เออเขาตั้งบอทออก
ลงงานเป็นมื้อเขาก็ได้เป็นมื้อนึงเนาะ
เขาตั้งบอทเปิดทางเส้นไปกับเปิดบอทเลยล่ะเปิดบอทเกม ถ้าเปล่าไง
ยามลงเป็นแสนเนาะเขาก็ตั้งให้เขาได้แล้วเนาะให้ตั้งให้เขาเสียอย่างเนาะ
เออมันเป็นเจ้าของเว็บไหมมึงไปทำเจ้าของเสียทำไมแค่นี้
เอาห้าลงคนฝากแสนหนึ่งตั้งแทนรอเพิ่นเดียวเลย
อืมแต่นั่นแหละมันเปิดอยู่แสนหนึ่งคือเฮ็ดให้มันอะเจงแค่นั้นก็ว่า
เออ เออ
แต่ต้องไปหาเว็บมาก่อน
เปิดบัญชีใหม่ติ ใหม่เดียวเลย
เขาต้องไปมีเว็บอันหนึ่งเว็บเอเย่นน่ะเว็บเอเจนต์น่ะ เขาเป็นเว็บเอเจนต์เนี่ยคือเขาเปิดเว็บบอท
อะไรก็ถูก
เปิดไปอะคืนเนาะ ตามหาไปตามหาเว็บเอเจนต์ให้มันได้ คือยังตัวบอทน้อยๆเขาเสีย200-300ให้กินอีกคือประมาณนั้น
อืม
เออเห็นตอนนั้นได้ปุ๊บย้ายมาสารก็
เจงพอดีเลย
ก็เฮียเห็นตัวบอท
เออ
มาดูพอดีเลยแต่ว่ามันต้องใช้โทรศัพท์
เออ
ถ้าใช้โทรศัพท์มันจะอะไรกว่าเพราะถ้าใช้อันกล้อง iPad มันจะซูมเข้ามากกว่านั้นอีก จ๋ายืนหมุนกับไม้หินอ่อนเลย
สวยอยู่เลย
ใช่แต่ว่ามันทำไม่ได้มันซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนได้ซื้อไหม
เออนั่นแหละ เฮ้ยพี่มาละพี่มีสองเครื่อง
โทรศัพท์พังแล้ว
พี่มีสองเครื่อง
มันมักใส่ไอโฟน
ติดรูเลยเหรอ
โบมัน
กล้องซัมซุงถ่ายสวยกว่า
ใช้ แต่ว่าอัน iPhone มันแล้วแต่
มันเป็นรูปแอปเปิลเฉยๆมันดีตรงรูปแอปเปิลแค่นั้นแหละ